บัดออก 606 โอ้ย เสียดายอยู่
ซื้อถึง 08 09 02 มา
เฉียด
06
มา 06 บ่ซื้อซ้ำติ
06 บ่ซื้อซ้ำ โอ้ย ก็มักศูนย์ทั้งหน้าซ้ำนี้หลักสิบ
จ้า
มักศูนย์หลักสิบซื้อบ่กลับซ้ำเด้อ ซื้อ 09 บ่ได้ซื้อ 90 เลยเด้ ก็มักเลขศูนย์ทั้งหน้า มักหลักสิบ เลขศูนย์ ศูนย์กับเก้าสิมานำกันบ่วะ
บัดมาผัดมา 06 ติ
เออ หลักร้อยก็มักหกกับเจ็ด มักหกแรง กินข้าวเช้าแล้วบ่นี่
บ่พ่อ
โอ้ย กินได้นอนเช้าๆ เที่ยวบัดนี้นะ
มันเช้าโพด
เช้าอยู่
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก๊อกๆ แก๊กๆ เอา วิ่งรูดตัวใดพ่องวดนี้
วิ่งรูดบ่
จ้า
พ่อให้วิ่งบนนี่ พ่อให้วิ่ง 8 วิ่งล่าง 9 งวดนี้เด้อ
8 กับ 9 เนาะ
วิ่งบน 8 วิ่งล่าง 9
บน 8 ล่าง 9 บน 8 ล่าง 9 จับคู่บนตัวใดพ่อ
นี่เข้า อ๋อ เข้าในเรื่องนี้ยังนี่
เข้าแล้วค่ะพ่อ
อ๋อ เข้าแล้วบ่
เข้าแล้ว
โอ้ โอ้ย พ่อก็นึกว่าบ่ทันได้เข้าอยู่
เข้าแล้ว
อ้าว บนล่างเนาะ
ค่ะ
เอาล่างมันได้เด่นบนล่างได้ 8 9 1 คาดว่าเลขสิมา 8 9 1 เด้อ บัดนี้จับคู่เนาะ เอาจับคู่บนเด้อ เป็นบน บนนี่ พ่อให้18
18
38
38
19
19
39
39
สามตัวบนนี่ เอาหาเป็นหลักร้อย ก็สิมีอย่างล่ะ518 538
51 518 538
519 539
519 539เลขพ่อแปลกๆก็มูเลย
เอาหาใจหลักร้อย ตัวเน้นนั่นพ่อก็เน้น18เด้อ18กับ38
18กับ 38
19กับ 39เป็นตัวร่องเป็น บ่ร่องแล้วก็มักคือกันน่ะล่ะก็เป็นตัว ร่องบอกง่ายซะ แต่เน้น18 38ต่อไปตัวจับคู่ล่าง
ค่ะ
ล่างเด้อ97
97โอ้ถือตัวมักเลยเนาะบัดนี้
93
93
7 92
92
แล้วสุดท้ายก็79นี่แหละ97 79 พอเน้น797กับ79เด้อ
79 จ้า เน้นสองตัวนี่มันบ่พอ
ตัวเน้น ตัวนี้ก็จะมี97 93 92ตัวกลางก็79นี่ละ
จ้า
แต่เน้นตัวนี้ละเน้น97 79นี่ละเน้นสุดที่97
เน้นสุดๆเลยคือ97เนาะ
อ้าวไม่ตัวนี้ล่ะลูก
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนนะพ่อเนาะ
จ้า
เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขของพ่อเอนะคะ พ่อเอไหมานะคะเลขเด่น8 9 1นะคะเด่นบนล่าง เด่นสุดๆให้วิ่งลูดคือ8กับ9นะคะ8นี่พ่อว่าอยู่บน9อยู่ล่าง8บนก็มี8 18 38 19 39เลขชุด3ตัวพ่อให้มามี518 538 519 539 ส่วนล่างนะคะ เพราะว่า9เม็ดเดียวมี 97 93 92 79 เน้นแห้งๆสุดๆเลยคือ 97 นะคะ คือ 97ท่านผู้ชมมักชอบกระจัดเลย อย่าลืมแชร์ออกไปให้พ่อแม่พี่น้องเฮาฮู้จักตัวเลขแนวทางของพ่อเอ๋นำกันเนาะค่ะเนาะเอาพ่อมีหยังสิฝากถึงแฟนคลับ FC บ่
เกือบบ่มีหยังดอก กะงวดสิมากะ FC เฮา ทุกผู้ทุกคน โชคดี หมานหมานปังปังนำกันทั่วหน้าทั่วตาทุกผู้ทุกคนเด้อ ก็มีตัวนี้ล่ะ
จ้าพ่อ
กดไลค์กดแชร์ให้ เอฟไอเจนางแหน่ ก็เป็นกำลังใจเด้อ FC ทุกคนเด้อ สวัสดีครับ
จ้าพ่อขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางของพ่อเอเนาะค่ะเนาะ ซึ่งงวดที่แล้วก็เฉียดนะคะ609ออก606นะคะ งวดนี้พ่อให้มาท่านผู้ชมแคปหน้าจอเลย แคปหน้าจอไปพิจารณาเลยนะคะเลขบ่หลายโตนะคะ บน8ล่าง9แต่ว่าล่างนี่97 79จัดเลยแอดก็มักนำคือกันนะคะ เพราะว่าเลขแอดมี7เด้อสะ7ล่างเม็ดเดียวนะคะ เอาท่านผู้ชมคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้อย่าลืมแชร์ไปอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารใหม่ๆตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องเนาะค่ะเนาะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ